สวัสดีพี่น้องชาวรถไฟทุกท่านครับ ในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา คือในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การรถไฟของเรายังคงปฏิบัติหน้าที่ให้กับประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับ ถึงจะมีภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า เข้ามาเป็นระยะระยะ พี่น้องชาวรถไฟของเราก็ยังคงแข็งขันในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชน และเราก็ทำงานเพื่อองค์กรกันมาตลอด ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว และกำลังจะต่อเนื่องเข้าสู่ช่วงปีใหม่ของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็กลับมาเป็นเทศกาลปีใหม่ พี่น้องประชาชนก็จะต้องกลับมาเดินทางในภาวะที่มีโควิดด้วยนะครับ แต่ขณะเดียวกันการเดินทางในช่วงปีใหม่เป็นเรื่องปกติครับ เราคุ้นเคยกับการเดินทางในช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นการทำงานของพวกเราในช่วงปีใหม่นั้นก็คงไม่ได้แตกต่างจากปีใหม่เดิมๆหรือที่มีมานะครับ แต่ผมว่าในทางตรงข้ามเราอาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้นในการให้บริการให้ดีที่สุด ควบคู่ไปกับมาตรการในการควบคุมไม่ให้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบหรือในขอบเขตการดูแลของพวกเรานะครับ พี่น้องชาวรถไฟทำได้อยู่แล้วครับ เกือบสองปีที่ผมมาเป็นผู้ว่ารถไฟ ผมสัมผัสถึงความจริงใจ ความตั้งใจ และความสามารถของพี่น้องชาวรถไฟ ต้องเรียนตรงๆครับว่าประทับใจครับ และเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถนำพาองค์กรนี้ไปด้วยกัน กิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีหลายเรื่องครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นหนักไปในเรื่องของมาตรการควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดของโควิด ควบคู่ไปกับการมีเรื่องใหม่ๆขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีการเปิดสถานีกลางบางซื่อ มีการเดินรถสายสีแดง เราช่วยกันบริหารจัดการสถานีกลางบางซื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของการฉีดวัคซีน พี่น้องชาวรถไฟภูมิใจได้เลยครับว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นในเรื่องของการช่วยประเทศช่วยพี่น้องประชาชนในการฉีดวัคซีน เราช่วยชีวิตคนไปได้เยอะมากครับ ตัวเลขวันนี้เนี่ยเราฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อที่เดียวเนี่ย สามถึงสี่ ล้านโดส เป็นตัวเลขที่สูงมากครับ ผมต้องกราบขอบคุณในส่วนนี้ด้วย หลายคนเหน็ดเหนื่อยมากครับ สิ่งที่ผมเห็นคือเห็นทั้งเหงื่อเห็นทั้งรอยยิ้ม นั่นเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากครับ การเดินรถของเราอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างอันเนื่องมาจากมาตรการของโควิด แต่เราก็ยังคงดำรงความเข้มข้นในการให้บริการอยู่ซึ่งอาจจะมีเสียงตำหนิบ้างชมบ้างนะครับเราก็รับมาเพื่อที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับชื่อเสียงของการรถไฟ ชื่อเสียงของพี่น้องคนรถไฟ จะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานกันอย่างเต็มที่ผมยืนยันครับ ในส่วนของประเด็นโควิดในช่วงปลายปีนี้เหมือนกับว่าจะมีการระบาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโอไมครอนสิ่งที่เราได้ทำเพื่อดูแลพี่น้องชาวรถไฟของเราอาจจะถูกใจบ้างเข้าถึงบ้างไม่เข้าถึงบ้าง แต่เขาพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปดูแลในกรณีที่พี่น้องชาวรถไฟของเราเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องอุปโภคบริโภคที่พยายามจะทำให้เต็มที่ถึงที่สุด อันนี้เป็นอีก step หนึ่งครับว่าเราได้จัดหาเครื่องตรวจ เอ ที เค ให้กับพี่น้องชาวรถไฟของเราล่าสุดก็ด้วยกระบวนการนี้นะครับเราตรวจเจอพี่น้องเราป่วยหนึ่งท่านนะครับซึ่งเรารีบดำเนินการนำส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีนะครับตอนนี้ก็ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่แล้วนะครับ มีเรื่องดีๆหลายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งในเรื่องของการให้บริการของเราผมได้รับคำชมมากนะครับในการให้บริการที่ดีขึ้น เรื่องดีๆและเรื่องที่เราสามารถที่จะบอกเล่าให้กับพี่น้องคนอื่นเราได้เป็นการส่งความสุขท้ายปีครับที่เราจัดขึ้นมานะครับก็เรื่องของ งานที่หัวลำโพงมีการพูดถึงเยอะมากโดยเฉพาะในช่วงหนึ่งเดือนหรือสองเดือนหลัง เราพี่น้องชาวรถไฟไม่ได้เห็นอะไรต่างกันเลยนะครับเรายังคงรักหัวลำโพง วันนี้เป็นการตอกย้ำอย่างหนึ่งขึ้นมาโดยการจัดงานหัวลำโพง In Your Eyes ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่า ท่านมองหัวลำโพงอย่างไร นั่นเราถามประชาชนเพื่อให้ประชาชนเข้ามา สัมผัสหัวลำโพงนะครับผมมั่นใจครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชน รักหัวลำโพงเหมือนที่พวกเราชาวรถไฟรักหัวลำโพง คนรถไฟของเราเลยร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาผมอยากเชิญชวนนะครับ ให้พวกเราคนรถไฟมาร่วมงานนี้กันเยอะๆครับเพราะว่ามันคือบ้านของเราเรามาร่วมงานในฐานะเป็นเจ้าบ้านเข้าไปดูแลประชาชนที่เข้ามาร่วมงานหรือเข้ามาเดินทางโดยผ่านสถานีหัวลำโพงนะครับก็เราเข้ามาเป็นเจ้าบ้านกันครับร่วมมือกันนะครับต้องขอบคุณหลายๆท่านที่ร่วมกันจัดงานนี้พนักงานหลายท่านเหน็ดเหนื่อยมากนะครับ แม้กระทั่งประชาชนบางท่านก็เข้ามาช่วยในงานนี้ให้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับต้องบอกว่าประทับใจมากครับเราอยากเห็นหัวลำโพงในอนาคตเป็นแบบไหน เราต้องปฏิบัติตัวเราให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องต่อมาครับที่อยากจะฝากไว้ การรถไฟเราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจหรือ popular ของประชาชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงมีข่าวที่เกี่ยวกับการรถไฟ เราเยอะมากครับมีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดี ข่าวจริงบ้างข่าวเท็จบ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติครับของอะไรที่เป็นที่น่าสนใจ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าข่าวจะออกมาอย่างไรประชาชนจะพูดถึงเราอย่างไร มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติของสังคม แต่สิ่งที่อยากจะขออยากให้พี่น้องชาวรถไฟได้รับฟังข่าวต่างๆไม่ว่าเรื่องข่าวดีหรือข่าวไม่ดีหรือข่าวที่โจมตีหรือทำให้องค์กรเสียหายอยากให้พี่น้องใช้วิจารณญาณและสื่อสารอย่างมีสติครับ พวกเราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ เราต้องรักองค์กรไม่ใช่รักแค่ปาก สิ่งที่ออกจากตัวเราไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูด ต้องบอกบอกถึงความรักองค์กรและปกป้ององค์กรครับ อันนี้ผมฝากไว้จริงๆครับไม่มีใครสามารถปกป้ององค์กรได้ดีไปกว่าพวกเราแล้วครับ ถ้าพวกเราพูดถึงองค์กรของเราพูดถึงคนของเราในทางที่ลบ ภาพขององค์กรเราก็จะลบ ทั้งที่บางครั้งและหลายๆครั้งมันไม่เป็นความจริงเลยครับ อยากให้ท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณมีอะไรถามมาที่ผมได้ครับ เราอยากพูดคุยกันนะครับแต่อย่าไปพูดแล้วให้องค์กรเสียหายวันหนึ่งท่านจะเสียใจ แต่ถ้าท่านช่วยกันปกป้ององค์กร ไม่ใช่แค่ตัวท่านจะดีใจและภาคภูมิใจในวันหน้าลูกหลานท่านก็จะภาคภูมิใจในกับตัวท่านด้วยอันนี้ขอฝากไว้ครับเป็นเรื่องใหญ่พวกเราต้อง ปกป้ององค์กรโดยเฉพาะภาพลักษณ์ขององค์กร ครับในสุดท้ายครับ การรถไฟของเราในสายตาของผมเองในการสัมผัสของผมเองเป็นองค์กรที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่ เป็นองค์กรที่อยู่คู่ประชาชน เราอาจจะถูกคาดหวังมากมายครับบางคนก็คาดหวังให้เราทำกำไร ในขณะเดียวกันประชาชนก็คาดหวังให้เราดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ เราทำงานอยู่บนความย้อนแย้ง แต่พวกเราจะไม่ลดละความพยายามในการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นมุมไหนด้านไหนอย่างไร ผมทำคนเดียวไม่ได้ครับ ผมต้องมีผู้บริหารมีผู้ร่วมงานมีพี่น้องชาวรถไฟร่วมกับผม เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับผม เราเดินไปในฐานะคนรถไฟด้วยกันครับ ในช่วงภาวะนี้เป็นเทศกาลที่เหมาะสมครับ ที่เราจะอวยพรกัน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกพระบารมีของเสด็จพ่อรห้าและบรรพกษัตริย์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คนรถไฟและตัวท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังใจกำลังกายในการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีความสุขกับทุกๆเรื่องที่ท่านได้ทำท่านได้คิด ตลอดไปครับ